ประเทศไทยนะคะก็เป็นอันดับสองใน Southeast Asia เลยที่พนักงานเนี่ยมีความคิดที่จะลาออกนะคะก็มีความคิดอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานที่เราทำ survey ไว้นะคะอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นมาเลเซียนะคะ ก็ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ตั้งประมาณต้นปีนะคะ เราก็ได้มีกระแสคำที่เกี่ยวกับ Great Resignation นะคะ กระแสการลาออกครั้งยิ่งใหญ่นะคะ ที่มาจากทางอเมริกาเนาะ ก็เป็นกังวลกันหมดทั้งโลกนะคะ ว่า เอ๊ะ แล้วมันจะเกิดขึ้นกับในแถบทวีปอื่นๆด้วยไหม ก็วันนี้ค่ะทาง Robert Walters เนี่ยก็เลยทำ survey เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยกระแสการลาออกครั้งยิ่งใหญ่ที่เกิดที่อเมริกานะคะ แล้วก็เกิดที่ยุโรปนิดนึงเนี่ยนะคะ มันเกิดใน Southeast Asia ไหมนะคะ จากผล survey ของเรานะคะ ถ้าใน region ที่เป็น Southeast Asia ค่ะ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานที่ทำงานในองค์กรนะคะ คิดในเรื่องของการลาออกนะคะ แต่ว่ามี สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่ยังไม่ได้ลาออกนะคะ เพราะจริงๆตัวด้วยตัวเลขเนี่ยมันก็เป็นการพิสูจแล้วนะคะ ว่าจริงๆในเรื่องของ Southeast Asia เนี่ย Great Resignation เนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ ก็ในประเทศไทยนะคะ เป็นอันดับสองนะคะ ใน Southeast Asia เลยนะคะ ที่พนักงานเนี่ยมีความคิดที่จะลาออกนะคะ ก็มีความคิดอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานที่เราทำ survey ไว้นะคะ อันดับหนึ่งเนี่ยเป็นมาเลเซียนะคะ แต่ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานในประเทศไทยนะคะ คิดในเรื่องลาออกก็จริงนะคะ แต่ยังไม่ได้ลาออกนะคะ เพราะจริงๆแล้วครึ่งหนึ่งเลยเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการมี action อะไรเกิดขึ้นนะคะในปีนี้ สาเหตุนะคะที่ทำให้คนที่คิดจะลาออกนะคะ แต่ยังไม่ได้มีการลาออกเกิดขึ้นจริงนะคะ เพราะว่าหนึ่งคืออาจจะยังไม่เจองานที่เขารู้สึกว่าเขาสนใจขนาดนั้นในการที่จะย้ายองค์กรนะคะ อันที่สองเนี่ยคือเขาก็ไม่มั่นใจนะคะที่จะลาออกโดยที่ไม่มีงานรองรับนะคะ อันที่สามก็คือบางสายงานเนี่ยเขารู้สึกว่าด้วย opportunity ในตลาดที่มีณตอนนี้อาจจะยังไม่ตรงกับสิ่งที่เขามองหาอยู่นะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คืออาจจะในเรื่องของความมั่นคงขององค์กรที่เขากำลังจะไปจอย อาจจะมีบางคนที่ได้ offer มาแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ตัดสินใจไป เพราะว่ายังกังวลในเรื่องของความมั่นคงอยู่นะคะ ตั้งแต่ สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันนะ ใน Southeast Asia จริงๆยังไม่ได้เกิดเนาะ แต่เราก็เป็นกังวลว่า เอ๊ะ แล้วมันกำลังจะมาเกิดในปี สองพันยี่สิบสาม หรือเปล่า จาก survey นะคะ เราก็ได้สอบถามความเห็นนะคะ สำหรับปี สองพันยี่สิบสาม ที่กำลังจะมาถึงด้วยนะคะ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานที่ตอบแบบสอบถามเนี่ยค่ะ รู้สึกว่ามั่นใจนะคะ ที่จะหางานใหม่ในปีหน้านะคะ แล้วก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ของคนที่ตอบแบบสอบถามเนี่ยบอกเลยว่ากำลังมองหางานใหม่ ถ้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานเนี่ยกำลังมองหางานใหม่นะคะ ในมุมขององค์กรเนี่ยเราก็อาจจะต้องมาดูว่าเราทำอะไรได้บ้าง เพื่อที่จะ เอ่อ รักษาพนักงานกลุ่มนี้นะคะ ให้เขาตัดสินใจที่จะอยู่ต่อกับองค์กรนะคะ สิ่งที่องค์กรทำได้นะคะ เรื่องแรกเลยก็อาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะ simple หน่อยนะคะ ก็คือในเรื่องของการเพิ่มในเรื่องของสวัสดิการ หรือว่าค่าจ้างแรงงานนะคะ ให้เขารู้สึกว่า เอ่อ องค์กรได้ทำอะไรเพื่อที่จะรักษาเขาไว้นะคะ เรื่องที่สองก็คือในเรื่องของการเลื่อนตำแหน่งทำให้เขารู้สึกว่าการทำงานของเขาเนี่ยมันมีความท้าทายเกิดขึ้นนะคะ ได้ไปทำงานใหม่ๆ ได้ทำงานที่รู้สึกว่ามีความก้าวหน้าเกิดขึ้น ก็อาจจะทำให้เขารู้สึกว่าเขายังอยากที่จะ continue กับ โรลใหม่ตรงนี้ของเขาอยู่ต่อนะคะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถที่จะปรับตำแหน่งให้เขาได้นะคะ ในเรื่องของการเลื่อนขึ้นนะคะ เราอาจจะมองดูในการเลื่อนข้างๆก็ได้นะคะ ลองดูว่ามีขอบเขตงานอะไร จะขยายสโคปอะไรให้เขาได้ไหมนะคะ ทำให้เขาอย่างน้อยเนี่ยได้ไปทำอะไรใหม่ๆ แล้วได้มีการเรียนรู้เกิดขึ้น ก็อาจจะทำให้พนักงานรู้สึกแฮปปี้กับการที่เขาได้มีการเพิ่มทักษะอะไรบางอย่าง ก็อาจจะเป็นวิธีการในการที่จะรักษาพนักงานที่คิดจะมองหางานในปีหน้าก็ได้ค่ะ ในฝั่งองค์กรเองอะนะคะ ก็ค่อนข้างมีความท้าทายนะคะ ในการจ้างงานในปีที่ผ่านมานะคะ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ขององค์กรที่ตอบแบบสอบถามนะคะ บอกว่า turnover ขององค์กรเขาเนี่ยสูงขึ้นมากนะคะ ถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ บอกว่าการจ้างพนักงานใหม่เนี่ยมีความท้าทายมากๆนะคะ ในปีที่ผ่านมานะคะ เอ่อ มันท้าทายเรื่องอะไรบ้างนะคะ ก็จะเรื่องแรกนะคะ ก็คือในเรื่องของความคาดหวังในเงินเดือน แล้วก็สวัสดิการของ candidate นะคะ ที่เข้ามาเนี่ยก็มีความคาดหวังที่สูงมากนะคะ ทำให้เขาไม่สามารถที่จะ เอ่อ match กับตัวเลขที่ ที่เขา expect ได้นะคะ ส่วนเรื่องที่สองนะคะ ก็คือในเรื่องของการแข่งขันแย่งชิงพนักงานที่มีความสามารถนะคะ ด้วยความที่ตลาดมี demand ค่อนข้างเยอะนะคะ ในขณะที่ candidate กลุ่มคนที่มีความสามารถก็อาจจะมีจำกัดนะคะ ทำให้จะต้องมีการแย่งชิงกันนะคะ นอกจากจะสามารถได้คนที่มีประสบการณ์ แล้วก็มีคุณภาพมาแล้วเนี่ยค่ะ องค์กรเดิมของ candidate คนนั้นนะคะ ก็อาจจะซื้อตัวกลับไปก็ได้นะคะ ก็เลยอาจจะทำให้เริ่มมีการแข่งขันกันสูงมากในเรื่องนี้ นะคะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือว่าอาจจะพบว่ากลุ่มพนักงานที่เขาพยายามที่จะจ้างเข้ามาเนี่ยค่ะ อาจจะขาดทักษะบางอย่างนะคะ ก็เลยทำให้ไม่เจอคนที่ถูกใจสักที